เรื่องอะไรมันมีอยู่ว่า วันนี้เนี่ยผมไม่ไปโรงเรียน ใช่ไหมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนเช้าปกติขากลับมากูโคตรเมื่อยพอกลับรู้สึกไม่ดีเหมือนจะไม่สบาย นิดหน่อยอาจจะกินน้ำน้อยเออเพราะไปโรงเรียนแบบแทบไม่มีตังค์ซื้อน้ำกินแล้วก็แบบ เริ่มอยู่ว่าสองวันที่แล้วเนี่ย ของที่ผมวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยทุกคนไอเสียงที่ เสียงเสียงคุณพีเขาเล่นเกมอยู่นะวันนี้เราจะมากันสองคนอ่ะเข้าเรื่องคือสองวันก่อนเนี่ย ผมอยู่กับเพื่อนคนนึง ซึ่งวันแรกเนี่ยเพื่อนมันบอกว่า เออแบบกูคิดว่าวันนี้กูจะลาแล้ว เพราะว่าคือกูรู้กูรู้สึกไม่สบาย แล้วก็แบบว่าเออ นะเดี๋ยวกูแบบ กูคิดว่าจะลาแล้วแต่กูเพราะว่ากูแลแลดูจะไม่ค่อยสบายในวันแรกนะเสร็จแล้วปุ๊บมันก็บอกกูคิดว่ากูน่าจะเป็นโควิดแล้วมันก็ไปกอดเพื่อนคนหนึ่งซึ่งผมก็อยู่ใกล้มันนะ ก็อยู่บ่อยไหมก็อยู่บ่อยแต่ก็ไม่ได้ติดถึงขั้นกอดคอหรือจูบปากกันอ่ะก็แบบอยู่ประมาณเนี้ย อยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็ห่างออกไปนู่นเอออยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็อยู่ประมาณสองวันอ่ะวันนี้แม่งลาแล้วมันก็ตรวจเช็คแม่งเป็นโควิดแล้ววันนี้ กูก็รู้สึกจะไม่ค่อยจะดี นะแต่ผมอาจจะแบบเหนื่อยแหละอาจจะเมื่อยก็ได้อาจจะนอนน้อยเมื่อวานนี้นอนสี่ทุ่มนะปกติผมนอนสองสามทุ่มก็เริ่มจะนอนละมันก็เลยอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยก็แล้วกันนอนน้อยอ่ะเอาง่ายๆเดี๋ยวเรารอเขาวันนี้เรามากันสองคนเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูร้านค้ากันก่อน โอ้ค่อนข้างใช้ได้อยู่ เอาว่าถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ย ผมติดโควิดแล้วก็ ก็ฝาก ฝากผมด้วยนะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจผมแน่นอนว่าผมเป็นโควิดเนี่ยกูคง กูคงนอนอย่างเดียวมันก็มันผมก็ทำได้นะแต่ว่าคือคือคือแบบเล่นเกมให้คนดูมันเป็นมันเป็นงานแบบเป็นงานประจำวันไปแล้วอ่ะคือถ้ามันขาดสักวันมันจะตายเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะฝืน กูไม่ไม่เชิงฝืนก็คือแบบถ้าเกิดมันรู้สึกดีแล้วกูค่อยตื่นมาแล้วก็อัดคลิป แบบโหดๆเลยนะ ตอนนี้ก็คืออาการแลดูจะเป็นโควิดหรือเปล่าอาจจะเป็นไข้ธรรมดาแหละอืมเนาะวันนี้ผมโคตรเมื่อยเลยเมื่อยสุดในชีวิตแต่ไม่มีวันไหนที่เมื่อยเท่านี้มาก่อนกินน้ำก่อน เผื่อจะหาย ก็ช่วงนี้ก็โควิดเริ่มกลับมาระบาดทุกคนก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่าอาทิตย์หน้าพวกที่เรียนอยู่สี่วันใช่ไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันศุกร์มึงเหลือวันเดียวมึงอย่าโอ๊ย เขาเชิญมาแล้วพรุ่งนี้วันศุกร์มึงเหลือวันเดียวเพราะฉะนั้นรักษาเอาไว้ให้ได้ ให้ถึงหยุดวันนั้นแล้ววันนั้นมึงจะสบายแล้วมันก็เลยสัปดาห์ใหม่โอเคแล้วเราไปกันเลยกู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 เกรงใจพี่เขาถึงสี่วันหยุดเอ้ยหรือหรือผมไม่รู้มันหยุดเรื่องวันอะไรแต่ว่าพี่ผมก็หยุดเนี่ยพี่พีแกก็หยุดไม่ใช่พีแกรี่มอสนะผมไม่โรงเรียนผมก็หยุดสี่วันเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ กูต้อง รอดจากโควิดให้ได้โดยที่เราจะต้องใส่แมสไปคือวันนี้กูรู้สึกแปลกๆแล้วกูขออย่างเดียวว่าขอให้มันเป็นไข้ปกติอย่างมากนะอย่างมากให้มันเป็นไข้ป่วยๆปกติ ส่วนอย่างน้อยเนี่ย หรือน้อยที่สุดก็คือไม่เป็นเลยแต่อย่างมากๆของขั้นอันตรายถึงชีวิตนี่คือกูเป็นโควิด ถึงชีวิตตรงที่กูต้องไปไล่เคลียร์งานที่โรงเรียนไง แล้วกูก็ต้องมานั่งทำคลิปอยู่เพราะฉะนั้นถ้ากูโดนปุ๊บชีวิตกูจบเลย จบเฮทั้งกองทัพกูเกมคล้ายๆโดนจับกูก็แค่ไม่เสียเงินอ่ะอืมไม่ต้องไปมอบตัวไม่ต้องอะไรนั้น <sighs> เออเดี๋ยวเราวอร์มรอก่อนแล้วกัน เผื่อทุกอย่างทุกอย่างจะดีขึ้น
Match found.
ลงห้องไว้
ขอขอ Ascent โลตัส ซื้อหมูได้เลย
โอ้โหไอเปา
ฮะ
มึงไม่มีสักเกอร์ใช่ปะ
ไม่มี อ่ะพี่ส่ง
ตัวอะไรตัวใหญ่
What the fucking shit
มึงเห็นคน มึงเห็นคนบนสุดปะ
เออ
เฮ้ย พี่มาท่อสองไอ้สัสพี่มาท่อหนึ่ง เปาเปาพี่พี่พี่ปวดตูดอะ
ฮะ อะไรนะพี่
ปวดตูด
โดนใครแทงมา
ไม่ใช่สิ
เอาเหรอ
รอ กูว่าละ
Drone is down.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากูเดาถูก วินาช็อต
All missiles away.
แล้วมึงจะซ้าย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 ทำไมคุยแล้วหนาไม่รู้ไอ้เหี้ย
งั้นทำไม skill กูโดนฆ่ามันไปสองตัววะ
ขวาเปาขวา
Here.
ตัวนี้ตัวตัวนี้มีคน เอามีละไปแล้วไปละ เฮ้ยเราคนละน้ำอ่ะ
Light munition.
เฮ้ย
เปา
sorry sorry
One enemy remaining.
That's three.
หลังซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้าย เออ
เราทำอะไรเมื่อกูเห็นนะ มึงอย่าทำอีกรอบนะ มึงอย่าทำอีกทีนะเว้ยไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ยนี่เหี้ยนี่นะ
คอนเทนต์คอนเทนต์ คอนเทนต์
เมื่อกี้แบบแบบอารมณ์แบบว่ากูอยากได้คนด่าไม่มีใครด่ากูเลยมึงด่ากูสักคนเลย
คือปอนกัด skill ไปหลังกล่องไง
เออ
แล้ว ไอเราตอนก่อนที่เราก็ไม่มั่นใจแต่แต่ว่าลองลองหน่อย
เฮ้ย
เรียบร้อยเลย
โอ้มาตั้งไกลเลย
เน็ตหกเสา
Enemy A. Reloading.
Reload.
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมาจากไหน
I have
แม่งเอ้ยตกใจหมดเลย jump scare
Here.
One enemy remaining.
โอ้ Chamber หยอดหยอด Spectre หยอดพี่ เฮ้ย ขอแล้วกันนะ
เออไปเถอะ
หยอก เออได้ก็ดี
แรกแรกแรกไหมเอามามาปืนมา
ไม่เอาไม่เอาด้วยปืนนี้ดีกว่า
ไม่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 เอาขอมาขอมาไอ้พี่กดกดพี่ซื้อเฮ้ยซื้อให้กูสิจำไว้ skin อ่ะ
อ๋อ โอ้โหมากเลยเพชร
เออ
โอ้โหโอ้โห เชสแม่
Down B.
อีสัตว์
เปาแล้วเปาจะเปา
อย่าปอปล่อยอ่ะหกเด็ดหกเสา แฟตอ้าวไปโดนไปหนึ่งดอก กูเชื่อว่ามันต้องมาตรงนี้ กวนตีไว้ก่อนเลยตีไว้ก่อน ต้องมีเจ็บบ้างอ่ะกูว่าต้องมีเจ็บบ้างอ่ะ คุ้มกันที เอ้าแม่งระเบิดใส่กู ดูบี กูได้ skin ปืนฟรี
อย่าตาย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  นั่นนั่นเดี๋ยวมันมีสี่คน ชนะ อุ้ยเหี้ย
อย่าตาย
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย ใครจะไปรู้ว่าอย่าผมหาที่ไหน ผมก็ยิงกูเฉยเลย
ก็บอกแล้ว horror horror game เพื่อความปลอดภัย วางแล้วกู
เอาไม่มีใครเลยโอ้โหถามจริง ดอกไม่มีใครดอกไม่มีใครเล็งเลย ดอกตัว
One enemy remaining.
ดอกดอก
Last player standing.
สวย
ไม่มีใครเลยตา
ไอ้โค้มเพิ่งออกมา
I need Vandal skin.
ฮะ I don't have skin <laughs> งงเลยถามกูเอาขอ skin <laughs> อ๋อเมื่อกี้มันเห็นปอถือไงปอถือมาจากเทโจเนี่ย
This simple.
บุญนี่ default skin
You want to play? Let's play.
โอ้โหอันตรายถึงชีวิต
Missile deployed.
ไอ้แชมเบอร์ดักอยู่เรียบร้อย ตาย ตายร้อยมึงอ่ะ
Missile deployed.
แชมเบอร์โหดจัด
Spike planted.
โอ้โหพี่
เล็กอยู่ไหน
Ammunition.
ตามึงตาสมาธิสั้นมองแต่ แบบ
One enemy remaining.
ไอ้ห่า
อือหื
Last player standing.
อเชี่ยโอ้โห
กูแม่งสมาธิสั้นจัดเลยมองแต่แบบไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าเล็งเล็งอยู่กูได้คิวนะไอ้ห่า เว้ย
ไปในหกเสา
อะไรเดี๋ยวใครไปกินอะไรวะ
Drone is down.
เชี่ยเอ้ยมันพัง เจอกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงกู
All missiles away.
เฮียกูตกใจหมดเลย ปืน
พอเลี้ยงข้างหลังพี่หน่อยเดินนั่นแหละเออนั่นแต่เงี้ยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เด้งอยู่พี่ และร้อยสี่สิบ
Spike down A.
เฮ้ย
Red very low.
One enemy remaining. Last player standing.
ในซ้ายพี่
Thirty seconds left.
ว้า
ไม่แบบแบบ sorry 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 กูแก่เกินไปที่จะเล่นเกม หรือว่ากูควรไปหางานทำวะเฮียแล้วกูลบเกมทิ้ง เป็นไปได้แน่เลยเฮีย กูควรลบเกมทิ้งแล้วกูควรไปหางานทำวะเฮียจริงๆแล้ว คน
ไม่พีกแน่นอนตรงนี้อันตรายถึงชีวิต นั่นอย่างกูบอกแล้ว
อุ๊ยจริงด้วย
กูบอกแล้วอันตรายถึงชีวิตตรงเนี้ย
Here.
เปาโดนมาบ่อยละ บ่อยจนเชื่องอะ ทำไมเป็นอย่างนี้อะเฮ้ย เฮ้ยมึงเกลียดมึงก็โหดไปบางทีอะ เฮ้ย
Locating target.
เล่นหกเสา
This is how it ends.
Last player standing.
อื้อหือ
Spike down A.
พี่ว่าติดติดสตรีมอะไรวะมึงควรอยากติดตรงฝั่งนี้มาฝั่งนี้มากกว่า
เออ Chamber one tap Chamber one tap
All missiles away.
โอ้โหคนไทยคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
I got the spike.
เอาไหลโพ จะเป็นไหลโดนจอยเช่นรอโดนใจ
ฮัลโหลครับ
เชื่อไหลโดนจอยให้หล่อโดนใจน้องบ่าว
รู้ รู้งี้นี่กูกูเฟกดีกว่า
เลดี้
เรดี้
เลดี้
ฮะอะไรนะ
จะได้สื่อสารถูก
อ๋อ ไทยหมดนี่หว่า
สลามอะลัยกุม
อ่าอัสสลามุอะลัยกุม
I'm from กัมพูชา
สลาม
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
Last player standing.
พายมึงต่อพายมึงต่อโว้ยเชี่ยเกือบโดน
ดันดันระวังระวัง
โอ้โหพระเจ้าช่วย ไม่ได้พีแล้ว
Missile.
โอ้พ่อมึง
กูจับปืนทำไมไม่รู้ขอโทษคืออะไรอย่ายืนซ้อนอย่ายืนซ้อนอย่ายืนซ้อนกูเตือนมึงแล้วนะ
Last player standing.
กูเตือนแล้วอย่ายืนซ้อน
เอาที่ตายไม่ได้สอนพี่ รอสโมกก่อนเราไม่รีบ
หลอกหืมต่อไประเบิดพอดีนะ
Grenade is live.
ไม่ใช่อย่างนั้นสิหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้ไงวะ
Anyway.
Clutch.
ทำได้ไง
โอ้ยกอดค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเกมนี้พี่
คือเล็งถูกแล้วอ่ะกะรู้เลยว่ามันอยู่ตรงนั้น
หลังหลัง
แล้วรีบหันแล้วพอหันขวากลับไปคืนแม่งหันไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ที่กูหาคือมันยิงไม่โดน
Grenade is live.
โอ้โหร้อยสี่สิบเจ็ดพ่อมึงอ่ะ
โคฟโล
โลมากไม่รู้ใคร
Last player standing.
สอง
กูยิงโดนหัวไปสองตัว
กูยิงไปร้อยสี่สิบเจ็ดอ่ะแต่มันไม่ตายอ่ะ
ตายนะเอา
Drone going up.
เอาตาย
One suppressed.
เอาตายเอาเฮียกูตายเลสแต่ในไซส์ตัวหนึ่งโอเคในไซส์สองตัวเลย
Spike planted.
ฟรีฟรีวันฟรีวันฟรี
อันตรายถึงชีวิต
Last player standing.
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ขี่ไปปิดปิดปิดเออน่าฉลาดมาก
โอ้โหเชี่ย
ขวา
เฮ้ย
ไม่ออกมาเลยเว้ยข้างนอกหนึ่งตัว
เฮ้ย ซ้ายละโอ้โห
บอกกูบอกแล้ว
โอ้รอดักเลย
เซเบอร์มันยิงไม่ได้ไงมันเห็นหัวมึง
Last player standing.
มันเห็นหัวมึง
Spike down C.
ซ้ายมึงมีหนึ่งซ้าย
Last player standing.
โอ้โห double แพ้แล้ว จี จี กูพิมพ์รอเลย เออ
Attackers win.
Defeat เล่นด่านนี้ทีไรที่กู defeat ตลอดเลย ถึงแม้จะเป็นด่านที่กูชอบแต่กูก็ defeat ตลอด ศูนย์อีกแล้ว พายมึงต่อเฮ้ยน่าเบื่อมาก